มีอะไรเรียกฉันมาทำไม
บอกเธอหรือยัง
เออเขาบอกเลยสิบอกไปเลย
แล้วทำไมไม่บอกเองเล่า
เออ
อันนี้ช่างมันเถอะ ปีตา ฟังแผนฉันให้ดีนะยังไม่ต้องเถียงล่ะ
แผน แผนอะไรของเธออีกล่ะฮะนี่มันความบันเทิงรายวันหรือยังไงกันมัวแต่ทำเรื่องแบบนี้อยู่ได้นะบ้าจริงๆ
ปีตาขอละเราห่วงเราอยากจะจับเชอรินกับพิทวีให้คาหนังคาเขานะแต่เธอเน่ะเอาแต่ห่วงเรื่องไร้สาระอยู่นั่นแหละ เราต้องห่วงเรื่องสำคัญสำคัญก่อนสิอีกอย่างหนึ่งนะเธอกับริชับเนี่ยกำลังโดนหลอกอยู่นะสิ เราไม่มีทางที่จะหาทางอื่นได้เลย
ใช่แล้วไม่มีทางจนกว่าจะ
มันชัดเจนแล้วล่ะ
โอ้พระเจ้าเธอสองคนเป็นบ้าอีกแล้วเหรอได้แต่คิดอะไรน่าเบื่อตลอดเวลาเลยเธอสองคนเนี่ยรวมหัวกันเมื่อไหร่ฉันน่ะปวดหัวตลอดเลยฉันไม่ยุ่งแล้วฉันขอไปดีกว่านะฉันไม่ยุ่งกับเรื่องนี้อีกแล้วขอไปดีกว่าบาย
เออนี่เออ
ปีตาปีตาเดี๋ยวก่อนสิเดี๋ยวก่อนฟังฉันก่อนนะแผนมันดีมากเลยนะเธอจะเปลี่ยนใจหลังจากที่ฉันพูดแผนให้เธอฟังนี่ฟังนะฟังฉันก่อนฟังฉันก่อนฉันจะพิสูจน์ว่าเชอรินกับพริตวีเนี่ยมีอะไรกันแน่ๆเลย
บอกมาสิว่าเธอน่ะเป็นคนที่คิดแผนนี้หรือว่า ชิสตี้เป็นคนคิดกันแน่เหรอฮะ ชิสตี้ไม่เก่งนะเรื่องการวางแผนน่ะหรือว่าเธออาจจะเป็นคนคิดกันแน่น่ะ
มันเป็นแผนฉันเองแหละ
โอเคได้ไม่ว่าแผนใครก็ตามก็บ้าอยู่ดีถ้าเธอแคร์ฉันแล้วก็ยกเลิกแผนนี้ซะตอนนี้เลยเข้าใจไหมฉันขอไปดีกว่า
ฉันขอละ
นี่ปีตาโอ้พระเจ้าคารันกำลังขอเธออยู่เลยนะ
ถ้าเธอมองว่าฉันเป็นเพื่อนและให้ค่ากับฉันก็มากับฉันเถอะ ฟังฉันก่อนนะ ได้โปรด
โอเคก็ได้ ว่ามาสิ
เอาเลยคารัน
เออเออใช่ใช่เออเธอจำได้ไหมที่เธอบอกฉันว่าถ้าเราต้องการจะหาอะไรก็ต้องหาในที่ที่ถูกต้องใช่ไหม เมื่อกี้นี้ในครอบครัวเรามีคนมากมายพวกเขารู้ทุกอย่างเกี่ยวกับฉันหมดเลยรู้เรื่องแฟนฉันรู้ว่าฉันจริงจังกับใครฉันไม่จริงจังกับใครรู้ว่าฉันเนี่ยวางของไว้ตรงไหนบ้าง
ฟังนะเธออาจจะเป็นเสือผู้หญิงก็จริงแต่ว่าฉันน่ะไม่อยากรู้เรื่องแฟนๆของเธอทั้งหมดหรอกนะเข้าเรื่องสักทีสิมัวแต่นอกเรื่องอยู่ได้เนี่ย
ทำไมหึงเหรอ
หึงเหรอ ฉันจะหึงทำไมเธอน่ะบ้าจะตายไป
แน่ใจนะว่าไม่หึง
แน่ใจมากๆเลยล่ะ
เออนี่เดี๋ยวนะเรากำลังคุยแผนเนอะเข้าเรื่องได้แล้วนะ
สักทีเถอะขอละ
เอาละ ฉันว่าปิตาเน่ะหึงแน่นอนเลยล่ะ
ฮะ
เออช่างมันเถอะนี่ฟังให้ดีนะมันก็เรื่องปกตินะที่จะหึงเพื่อนเพราะว่าฉันหล่อมากนี่สาวมากมายก็ชอบฉันแต่ว่ามีแค่ไม่กี่คนหรอกนะที่พิเศษอะปกติแล้วฉันจะเอารูปสาวๆเนี่ยไปซ่อนไว้ในตู้ไงล่ะเราอาจจะเจออะไรในโน้ตบุ๊กเชอรีนก็ได้ว่าอย่างนั้นน่ะมีอะไรกับพริตวีหรือเปล่าฉันก็เลยคิดว่าเราจะไปบุกบ้านเชอรีน ตอนนี้เนี่ยยายนี่ยุ่งกับการทำตัวเป็นคนดีอยู่ที่นี่ รู้ไหมฉันได้ยินว่า เชอรีนพูดกับริชับว่ายายนั่นน่ะมีไดอารี่ด้วยนะ ถ้าหากว่าเราได้ไดอารี่มาเราก็จะหาความจริงได้ เราจะรู้ความลับของเชอรีนแน่นอนเข้าใจหรือเปล่าล่ะ นั่นแหละแผนล่ะ
ไม่ทำ ฉันจะไม่ทำอะไรทั้งนั้นฉันจะไม่เกี่ยวข้องกับแผนนี้เด็ดขาดเลยเนี่ยแหละแผนของเธอน่ะนี่มันบ้ามากๆเลยนะฉันจะไม่ยุ่งกับแผนของเธอเด็ดขาดเลยนะจะทำอะไรก็ทำไปเลยแต่ว่าฉันน่ะจะไม่ห้ามหรอกนะเพราะว่าถ้าฉันห้ามแล้วก็
ถ้าห้ามก็ไม่ฟัง
ใช่ไงเธอน่ะชอบหาเรื่องใส่ตัวชอบขุดหลุมฝังตัวเองตลอดเวลาและเธอกับชิสตี้เนี่ยก็ชอบรวมหัวกันอยู่เรื่อยเลยด้วยเอาเลยแต่ว่าฉันน่ะไม่เอาด้วยล่ะ
นี่นี่ปีตา
นี่ปิตาฟังก่อนสินี่การันฉันว่าปิตากลัวนะ ปิตากลัวว่ามันจะเป็นเรื่องจริงแล้วก็ต้องช็อกจนถอดสีหน้า กลัวสองคนนั้นน่ะคบกันจริงๆนะสิถ้าเป็นแบบนั้นล่ะก็ มันทำให้เศร้าได้มากเลยนะ ความรักที่ทำให้คนตาบอด พี่สาวฉันรักพริตวีมากๆอีกอย่างนะปิตาน่ะไม่มีทางยอมให้เราว่าร้ายพริตวีแน่นอน ปิตาน่ะไม่มีทางยอมอยู่แล้วหรือว่าอะไรทั้งนั้นเลยล่ะฉะนั้นเราต้องทำใจซะ
ไร้สาระบ้าบออะไรของเธออีกฉันไม่รักพริตวีเธอก็รู้ดีนี่นะฉันน่ะไม่ได้รักเขาเลยแม้แต่นิดเดียว
แล้วไงล่ะ ถ้าหากว่าเธอไม่รักมันแล้วเธอเข้าข้างมันทำไมล่ะ หรือว่าเธอ รักคนอื่นอย่างนั้นเหรอ
โอ้ไม่เอานะเธอกำลังพูดถึงใครเนี่ยเชอรีนเหรอก็บอกว่าพูดถึงเชอรีนสิอย่ามายุ่งกับฉันสิ นี่ชิสตี้เธอน่ะเลิกยุ่งเรื่องของคนอื่นสักทีได้ไหม
นี่ยายโง่เอ้ย ฉันพูดแบบนั้นเพราะว่าเธอเชื่อใจไอ้นั่นเกินไปไงแล้วก็ ไปเช็คกันหน่อยดีกว่าก็แค่นั้นเอง
แล้วไงล่ะ ทุกความสัมพันธ์มันมาจากความเชื่อใจ เชื่อใจกันและกัน
ว้าวไอ้พริตวีนี่มันพล่ามให้เธอฟังงั้นเหรอ ฮะ มันสอนเธอสินะเธอถึงเชื่อใจมันขนาดนั้นน่ะฉันไม่อยากทะเลาะกับเธอนะฟังฉันให้ดีๆล่ะถ้าเธอคิดว่าเราผิดแล้วก็มากับเราดีกว่ามาพิสูจน์ว่าเราเนี่ยคิดผิดฉันขอละแต่ว่าใช่แล้วถ้าเราเจออะไรในไดอารี่ของเชอรีนนั่นแหละฉันชนะแน่นอน แล้วถ้าเธอถูกฉันก็ จะทำตามที่เธอบอกเป็นคนใช้ให้เธอก็ได้คือซักผ้ารีดผ้าอะไรก็ได้ทำความสะอาดบ้านอยากให้ทำอะไรก็ได้เลยฉันจะทำตามที่เธอบอกทุกอย่างเลย
ไม่ต้องทำแบบนั้นหรอกนะขอบอกเลย เอางี้ก็แล้วกันถ้าครั้งนี้สามารถพิสูจน์ได้ว่าเธอน่ะผิด ต่อไปนี้เธอห้ามใส่ร้ายพริตวีอีกแล้วนะเข้าใจไหมแล้วก็ห้ามพล่ามเรื่องของเขาให้ฉันฟังอีกเด็ดขาด ตกลงไหม
ตกลง ถ้าเธอถูกฉันจะทำตามที่เธอสั่งฉันจะให้เกียรติไอ้บ้านั้นด้วยนะ แต่ว่า สองคนนั้นมันเจ้าเล่ห์มาก ฉันต้องเปิดโปงให้ได้เลย ฉันขอท้าเธอเลย
โอเค ฉันจะไปกับพวกเธอด้วยเพื่อพิสูจน์ว่าที่จริงแล้วพริตวีน่ะเป็นคนที่ถูกต้อง และพวกเธอสองคนน่ะเข้าใจเขาผิดมาตลอดเวลา
ขอบคุณพระเจ้าเธอยอมสักทีหนึ่งเราจะต้องรีบไปนะ เออไปกันได้แล้วนะ
ก็ให้แต่งงานกับคาราซะสิ สวยเก่งขนาดนี้ ปล่อยให้หลุดมือก็น่าเสียดายตายเลย
ฉันอยากจะให้เธอไปห้องขารานตอนนี้ ไปดูซะ ไปดูว่าตอนนี้น่ะขารานกับปีตามันทำอะไรกันอยู่
ไร้สาระนะ ทุกคนเอาแต่พูดถึงนางปีตานั่นน่ะอีกอย่างหนึ่งพริตวีน่ะก็นอกใจฉันไปหานางทัพซีแล้วฉันล่ะ ฉันรักฉันรัก ฉันรักพิทวีฉันรักเขามากๆแต่ว่า ฉันจะทำยังไงได้ล่ะ ทำยังไงให้พริตวี กลับมาสนใจฉันอีกนะ จะทำยังไงให้เขารักฉันอีกนะ ฉันจะทำยังไงดีพริตวีต้องอยู่ในการควบคุมของฉันเท่านั้นแล้วเราจะต้องทำลาย พวก พวกลูตรายังไงล่ะทีนี้เพราะว่ายังไงแล้วเราต้องทำแผนของเราให้ได้ก่อน เพื่อที่จะให้พริตวีพอใจในตัวเราแต่ว่า แต่พวกลูตราน่ะทำไม ทำไมฉันจะต้องทำให้ริชับชอบฉันด้วยนะฉัน ใช่แล้วล่ะฉันต้องทำให้ริชับชอบฉัน เชื่อใจฉันใช่ไหม คนอย่างริชับน่ะชอบผู้หญิงที่อ่อนหวาน แล้วก็รักครอบครัว เป็นที่เชื่อใจได้ แล้วก็เป็นที่พึ่งพาของครอบครัวได้ด้วย จากตอนนี้ ฉันจะทำภารกิจ เอาชนะใจบ้านลูตราให้ได้ สร้างความประทับใจให้ได้เลย เราต้องทำให้ได้ เชอริน เธอต้องสำเร็จ เออนี่เด็กเสิร์ฟ
เออครับ
นี่ฟังนะ เออไปเสิร์ฟอาหารแขกตรงนั้นด้วยนะเข้าใจไหม
เออผมเสิร์ฟไปแล้วนะครับ
เออโอเคแล้วเออโต๊ะทางขวาล่ะทุกคนน่ะสำคัญกับเรามากเลยนะอย่าลืมไปตรงนั้นด้วยนะเข้าใจไหมไปเถอะ
ตรงนั้นก็เสิร์ฟแล้วครับ
เออแล้วเออมุมนั้นล่ะเสิร์ฟหรือยัง
เชอรีนจ๊ะ ไม่ต้องเป็นห่วงไปจ้ะปิตากับชิสตี้น่ะจัดการทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วไม่ต้องเป็นห่วงนะ
สวัสดีราค
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะ
สวัสีดี
นี่คารานขับรถให้เร็วหน่อยสิ นี่รู้ไหมจริงๆแล้วฉันน่ะตื่นเต้นมากๆเลยล่ะ ฉันอยากจะไปถึงให้เร็วที่สุดแล้วอีกอย่างหนึ่งนะฉันไม่เคยเป็นสายลับสาวมาก่อนตอนนี้น่ะเหมือนอยู่ในหนังเลยล่ะ นี่ ขับให้เร็วหน่อยได้ไหมไม่รู้นะทำไมฉันถึงรู้สึกตื่นเต้นนี่มากขนาดนี้นะโอ้ เออโทษทีนะคารานแล้วหยุดรถทำไมกันอะฉันน่ะฉันก็แค่ที่
จิสตี้
ฮะ
เรามาถึงแล้วล่ะใหญ่โง่เอ้ย
ฮะ
ยังไม่ถึงสักหน่อยบ้านเชอรีนะอยู่ห่างตรงนี้ไปอีก
งั้นเหรอ
ใช่
งั้นเหรอ ฉันไม่รู้เลยนะ จะให้ฉันไปจอดหน้าบ้านเลยหรือไงเนี่ยเอาไปจอดในบ้านเลยไหมเอาเข้าไปเลยดีไหมล่ะพอฉันหาว่าเธอโง่เธอก็งอนฉัน เธอเนี่ยสมองหายไปไหนหมดนะโอเค ทุกคนรู้ว่าเชอรีนไม่อยู่บ้านถ้ามีคนคิดว่ามีโจรเข้าบ้านเชอรีนล่ะจะทำยังไง
นี่คารานเธอนี่เก่งจริงๆเลยนะมีความสามารถมากมาย แถมยังเป็นนักกีฬาแล้วก็ยังเป็นเจมส์บอนด์ได้อีกด้วยเธอเนี่ย
อ๋ออ๋ออ๋อ อืม
รู้มะนักสืบเนี่ยจะกินแครอทเพื่อเพิ่มพลังนะแต่ว่าเธอน่ะ
อ๋อ
ไม่ต้องกินอะไรเลยเธอเก่งมากเลยรู้ตัวหรือเปล่าเนี่ย
อืม
อืม
หุบปากได้แล้วนะไร้สาระกันไปเรื่อยอยู่ได้เนี่ย
ไปเถอะ
อืม มันล็อกนี่เออนี่แป๊บนึงนะเดี๋ยวฉันจะหากุญแจเอง
เออนี่ ฉันไม่คิดว่ากุญแจมันจะอยู่ที่นี่นะ กลับกันดีกว่านะ
ฉันว่าเราหาไม่เจอหรอก เดี๋ยวฉันเปิดประตูเอง
เดี๋ยวก่อน นี่ไม่ใช่เปิดประตูสักหน่อยนี่มันบุกรุกแล้ว
งั้นเหรอฉันไม่รู้เลยว่าจะมาบุกรุกบ้านแต่แรกถอยไปเลยเดี๋ยวฉันเปิดเองนะ
คารอนเดี๋ยวจะบาดเจ็บเอานะ
ไม่มีอะไรหรอกนะฉันลองก่อนนะ
คารานมันไม่หลุดหรอกหน้ามันแข็งมากเลย
อย่างน้อยก็ขอลองก่อนสิสาวๆถอยไปเลย
เฮ้ย
โอ้โอ้
ฮะ
โอ้พระเจ้าขอมือหน่อยสิ
นี่คาราน
โอ้
เตือนแล้วนะว่าเดี๋ยวเจ็บตัวน่ะทำไมไม่เคยฟังกันบ้างเลยเธอบาดเจ็บนะเนี่ยเจ็บมากไหมเนี่ยเดี๋ยวฉันกดจุดให้นะจะได้หายเจ็บบ้างนะ
เฮ้ย
เธอนี่งี่เง่าจริงๆเลยนะเจ็บตัวจนได้เนี่ยทำไมไม่ระวังเอาบ้างเลย
เออนี่นี่มาตรงนี้เออฉันจะหาทางหน่อยนะ ทำยังไงดีเนี่ย เฮ้ย ได้เวลาสั่งสอนพวกนั้นแล้ว อืม ฉันเปิดได้แล้ว ฉันเปิดได้แล้ว
กระเป๋าฉันล่ะ กระเป๋าอยู่ไหน โอ้พระเจ้าทำไมเราไม่ระวังเลยเราทิ้งกระเป๋าเอาไว้ที่บ้านเชอรีน ต้องกลับไปบ้านเชอรีนแล้วใบขับขี่เราอยู่ในนั้นน่ะ เฮ้ย
แม่คะคารีน่าเออ
เออนี่
มีอะไรเหรอราคีทำไมหน้าตาห่วงอย่าง
มีอะไรเหรอ
เออมานี่มา
นั้นน่ะ
เออก็เออมานี่ก่อน
มีอะไรฮะเออ
เออคือว่าจำป้าสวิตาได้หรือเปล่าเธอมาที่นี่ด้วย
เออได้
โอ้ ไม่นะก็ป้าเธอนี่ไม่ใช่ไดโนเสาร์จะตกใจทำไมกันล่ะครับมีอะไรทำไมเหรอ
ริชชับหลานน่ะไม่เคยเจอมาก่อนสินะหลังจากที่ได้เจอแล้วก็ค่อยว่ากัน
งั้นเหรอครับ
พยายามจะหลีกเลี่ยงแล้วนะแต่ว่าฉันน่ะ ไม่รู้จะทำยังไงเลย
นี่อย่าทำแบบนั้นนะจะไปห้ามป้าทำไมป้าน่ะรักเธอจะตายไป ถ้าป้ามางานนี้ก็ดีสิให้มาเลยมาเลยเถอะนะ
ไม่อยากเชื่อเลยแม่ป้าสาวิตาน่ะปากมากจะตายอ่ะ
เออมาเถอะ ไม่เห็นเป็นไรป้าสาวิตาอาจจะปากมากแต่ไม่ได้ใจร้ายสักหน่อยอย่างน้อยเธอก็ตรงไปตรงมา
ที่จริงแล้วมันก็ดีแล้วนะเราควรจะต้อนรับเธอต่างหาก
อืม
ไม่ได้เจอกันตั้งนานแล้วด้วย เธอจะได้เจอกับเชอรีนยังไงล่ะ
เออใช่
เธอจะต้องดีใจแน่ที่ได้เจอกับเชอรีน
พ่อ ผมว่าคุณเมรามาหานะ
โอ้โอเคโอเคไปไปเถอะ
โอเค เออเดี๋ยวผมกลับมานะ
โอเค สวัสดีครับสบายดีนะครับ
สวัสดีครับ
เออ เออ นี่ราคีไม่เห็นปีตากับชิสตี้เลยเนี่ยเธอได้สั่งงานสองคนนั้นหรือเปล่า
เออไม่นะคะแม่หนูไม่ได้สั่งเลยค่ะหนูน่ะบอกให้ชิสตี้เตรียมตัวก็น่าจะแต่งตัวอยู่ละมั้งคะ
โอเค มีอะไร หัวเราะอะไรเชอรีนเออ เปล่าค่ะเออ หนูก็แค่สงสัยว่าปีตาน่ะไปแต่งตัวกับชิสตี้จริงหรือเปล่านะสิคะ
แล้วมันน่าตลกตรงไหนเหรอ
เออเปล่าค่ะหนูหัวเราะความใจแคบของสองคนนั้นนะคะ เพราะไม่มีใครสนใจชิสตี้อยู่แล้วปีตาอาจจะพาชิสตี้ไปร้านเสริมสวยไปแต่งหน้าทำผมจะได้ดูดีมากขึ้น ที่นี่คนรวยมากมายชิสตี้อาจจะอยากหาแฟน เธอจะไปแต่งหน้าจะได้สร้างความประทับใจยังไงล่ะคะเชอรีน เธอน่ะควรจะคิดก่อนพูดให้ดีนะ นี่มันงานปาร์ตี้ มันสำคัญ สำหรับราคีกับมาเฮชมากๆฉันไม่อยากจะทำให้งานต้องโกรธ
แล้วยังไงล่ะก็ไม่เห็นต้องโกรธเลยนี่
คารีน่า อย่าให้ท้ายเชอรีนผิดๆแบบนั้นสิ เชอรีนน่ะพูดถูกต้องซะที่ไหนกันล่ะ
ราคี เธอไปเข้าข้างคนแปลกหน้า โดยที่ไม่มีเหตุผล แบบนั้นมันถูกต้องแล้วเหรอ
คารีน่าพอแล้วหยุดได้แล้ว
ทำไมจะต้องโกรธด้วยล่ะไม่เห็นเข้าใจเลยหนูไม่ได้พูดอะไรผิดนี่คะ ก็จริงนะ สองคนนั้นน่ะอาจจะไปเสริมสวยเพื่ออ่อยผู้ชายอยู่ก็ได้แล้วมันผิดตรงไหนล่ะช่างมันเถอะ ฉันไม่อยากจะทำลายงาน และฉันก็ไม่อยากเสียเวลาจะเถียงแล้วด้วย ถือว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น
มาเร็วมาเร็ว เอาล่ะ หาเบาะแสให้เจอนะ
โอเค
แยกย้ายกันหานะ
โอเค
หาสิ่งที่พิสูจน์ว่าเชอรินกับพริตวีคบกัน เออนี่ ระวังให้ดีสิจับตาดูให้ดีโดยเฉพาะเธอเลยปีตามาเพื่อพิสูจน์ว่าเราผิดนะมาเร็วมาเร็ว ฉันว่าพวกนั้นต้องซ่อนอะไรสำคัญเอาไว้ในห้องนอนแน่ๆเลยต้องไปเช็คก่อนนะโอเครออยู่เนี่ย
เออฉันจะเช็คที่ห้องนั่งเล่นนะเชอรินอาจจะมีเบาะแสอะไรก็ได้
อ๋อ ดีมากเลยอืม
บายคาราน
อืม
<laughs> การสืบคนอื่นนี่มันสนุกจริงๆเลยนะเหมือนได้อยู่ในหนังเลย ที่ได้ทำตัวเป็นตำรวจสาวแบบนี้นะเอออืม ดูตรงนั้น นี่อะไรเนี่ย พูดถึงตำรวจ ทำไมเราไม่ลองสมัครเป็นนักสืบสาวดูนะ เป็นตำรวจจะดีไหมเนี่ย จะได้สวยมากในชุดเครื่องแบบยังไงแล้ว อย่างงานมันก็ง่ายจะตายนะหาเบาะแสดีกว่าแล้วก็เปิดโปงเปิดโปงพวกโจรชั่ว ทำไมเราไม่เจออะไรเลยนะ หลักฐานนี่มันสำคัญมากต้องหาหลักฐานให้ได้ เราต้องช่วยปิตาเกิดวิชับ ในการส่งคนร้ายเข้าคุกถ้าคนร้ายโดนจับแล้วก็ ฉันน่ะ จะต้องได้รับคำชมมากมายแน่นอน สารวัตรชิตตี้ออโรล่าฉันจะได้เหรียญทอง เหรียญทองจากรัฐบาลเลยด้วยล่ะ โอ้ว้าวมันดีมากเลย โอ้ว้าวเหรียญทองฉันต้องสนุกแน่สารวัตรชิสตี้ออโรรา เธอเก่งที่สุดเลยเธอต้องดังแน่ ว้าวฉันต้องดังแน่นอน เหรียญทองเลยนะเหรียญทองสนุกแน่นอนงานนี้ แล้วมัวยืนทำหน้าแบบนั้นทำไมกันเล่า ไม่มาช่วยกันหน่อยเล่า ไม่เห็นจะทำอะไรเลยนะ มาช่วยกันหน่อยสิไม่อยากเจอเบาะแสหรือไง
ไม่อยาก ฉันไม่ได้มาช่วยเธอทำอะไรบ้าๆแบบนี้นะเร็วเข้าสิเราจะได้กลับกันซะรีบๆกลับสักทีเข้าใจไหม
เออ
ปีตา ชิสตี้มานี่เรา
ไปกันเถอะเร็วเข้า เจออะไรไหม
นี่ไงแล็ปท็อป
เดี๋ยวฉันเช็คเอง
โอเค
เอามานี่ดีกว่าถอยไปเลย เดี๋ยวฉันเช็คเอง
จริงเหรอ
จริงเหรอ
จริง
อ๋อ
ฮะ
ฮะ
พวกเธอน่ะลากฉันมาที่นี่นะ ก็ให้ฉันช่วยกันแล้วกันนะจะได้รีบทำให้มันจบๆไปสักที
โอเคฉันจะไปดูข้างนอกก่อนนะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวชิสตี้อยู่นี่นะโอกาสสูงที่เธอจะเจอเบาะแสอาจจะเจออะไรที่ฉันพลาดไป
โอเคฉันจะไปดูตรงนั้นแล้วกัน
อ๋อได้ได้ได้
เออนี่คาราน
หืม
ฉันว่าเราเจอหลักฐานที่นี่แน่นอน
หวังว่างั้นนะ
ฉันเชื่อว่าเราไม่กลับมือเปล่าแน่นอนยังไงเราก็ต้องชนะ คอยดูสิถ้าไม่เชื่อนะ
เดี๋ยวก่อนสิหุบปากไปเลยนะเธอเนี่ยพูดจาไร้สาระไปเรื่อยอีกแล้วนะครั้งก่อนเธอบอกว่าอยากเป็นนางแบบตอนนี้อยากเป็นนักสืบหรือยังไงกันล่ะฮะ
นี่โทษทีนะฉันก็แค่ใช้ความฝันของฉันที่เป็นประโยชน์ก็แค่นั้นเองนะพูดจาให้ดีหน่อยสิอย่ามาดูถูกกันนักเลยนะ
แล้วเป็นอะไรไปอีกล่ะ เธอบ้าไปแล้วเหรอฮะมาของขึ้นอะไรตอนนี้เสียเวลาเปล่าเนอะทำแบบนั้นน่ะ
สาวๆ
ฮะ
ตันตัน